รถสวยจัดคันนี้มือเดียวออกห้างป้ายแดง เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,846 บาท ตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจโตโยต้าโชคดียูสขาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มดมีอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ภูมิใจจะนำเสนอเลยคือเจ้า Mitsubishi Triton นะคะ Mega Cab Plus นะคะ โมเดลปี 2016 คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะการันตีให้ตั้งแต่ต้นคลิปก่อนนะคะ กับราคา 459,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,846 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ดียังไงนะ เดี๋ยวมดจะพาไปชมกันมา เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันภายในกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ คันนี้นะคะไมล์นะคะอยู่เพียงน้องออยซูมเข้ามา ให้คุณผู้ชมดูไมล์ก่อนนะอันดับแรก ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น Mega Cab Plus นะคะ ตัวนี้ก็คือ นี่นะคะไมล์อยู่ที่ 105,614 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเราจะหุ้มหนังสีดำให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะมีจอมีอะไรให้ครบ แอร์จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือเป็นแคปเปิดได้นะคะสำหรับตัว Mitsubishi Triton Mega Cab Plus นะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเราดูภายในด้านหลังกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ที่ต้องการค่างวดไม่แรงมากนะคะ แล้วก็ ถ้าตลอดสัญญานะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,500 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเอาตัวเป็นแคมเปญ 0% 12 เดือนพอจะผ่อนเริ่มต้นก็คือ 1-12 เดือนแรกจะผ่อนอยู่ที่ 5,846 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะมาเดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ ในศัพท์ที่เราคุ้นเคยกันก็คือสีบรอนซ์เงิน แต่ว่าถ้าในคู่มือเขาจะลงเป็นสีเทานะคะสำหรับคันนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยนะคะกล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับมิตซูอย่างที่เรารู้กันนะคะออปชั่นบอกเลยว่าเขาให้มาเต็ม แม็กเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ในตัวนี้เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดได้เลยนะคะ ที่ประตูนะสำหรับคันนี้อย่างที่มดบอกนะ มาเราเดี๋ยวเรามาดูภายในในฝั่งนี้กันอีกนิดนึง แล้วก็คู่มือ การให้บริการนะคะของมิตซูนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถอุบลเดิมเลยนะคะซื้ออยู่ที่มิตซูไทยยนต์นี่เองนะคะสำหรับคันนี้นะ ก็คือเนี่ยนะคะของมิตซูไทยยนต์นะคะสำหรับคันนี้นะเป็นรถอุบลเดิมแล้วก็ลูกค้าออกมาเข้าศูนย์ตลอดสังเกตไหมคะเช็คระยะตลอดเลยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ถ้าใครได้ไปถือว่าโอเคมากๆเลยนะสำหรับความคุ้มค่านะคะกับรถไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้นเองนะสำหรับโมเดลปี 2016 นะคะกับ Mitsubishi Triton Mega Cab Plus นะคะโมเดลปี 2016 กับราคา 459,000 บาทนะคะ ได้ครบๆแบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยมา เรามาดูในส่วนของข้างหน้ากันนะคะสำหรับรถคันนี้นะอย่างที่บอกนะคะ กระจังหน้าเนาะเขาก็จะให้มาเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีมาพร้อมไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ บอกเลยว่าโฉมเนี้ยเป็นโฉมโมเดล ก็คือมันจะไปอยู่ถึงโมเดลปี 2018 แล้วก็จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นปี 2019 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ความคุ้มค่าในการใช้งานอย่างที่มดบอกนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกแคมเปญได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ 0% 12 เดือนก็จะผ่อนอยู่เพียง 5,846 บาทเท่านั้นเอง หรือว่าจะเลือกผ่อนยาว 84 งวด ค่างวดก็จะตกอยู่ประมาณ 7,500 นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามมดได้ที่เบอร์ 0831006161 นะคะ ทุกคำถามมีคำตอบให้นะ แคมเปญดีๆอย่างนี้นะคะ ไม่ควรพลาดกับรถสวยๆแบบนี้นะคะ ที่โตโยต้าโชคดียูสคาร์ของเราที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โทรเข้ามาสอบถามมดได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ